เหมือนตอนเย็นเลย
ตอนนี้เรากำลังดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ นกน้อยคุณรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกหนาวมากเลย
เส้นทางกลับนะครับ ต่อไปนี้มีทางแยก ตรงไปข้างหน้าเป็นลานวัดพระแก้ว แยกซ้ายกลับที่พัก กลับได้ทั้งสองเส้นทาง
คุณลองเป่าควันดูสิคะ
ก็ตรงไปเลยนะครับ ทางแยกข้างหน้า
สมาชิก
ผมโชคดีครับ นัดแล้วต้องมานะครับ
อันนี้คือจ่าฝูง ตัวเตี้ยไปหน่อย เขย่ง เขย่งถ่ายรูป
ขากล้องมันสูง
ความมันสูงเออใช่
อันนี้คือเหรัญยิก ยิกยิกยิก
ผู้ช่วยจ่าฝูง
ผู้ช่วยจ่า
แค่ไหนก็
ถ่ายใครเนี่ย
กันขึ้นมา
เป่าควันสิ
ดึงกันขึ้นมา ดึงทั้งลากทั้งจูง
อันนี้คือตัวเราเอง
ไม่เห็น
เห็นแล้ว
เออเห็นแล้ว ควันไม่เห็นอะหมอก
แดดมันออกมันก็เลยไม่เจอ พระอาทิตย์สวยงามมาก
เหมือนตอนเย็นเลยว่ะ
เนาะ